ฟังง่าย ฟังสะดวก ฟังได้ทุกเวลา จากวิทยุสู่พอดแคสต์ กับ KKU Library Lifelong Learning for All
มุ่งสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้กับ KKU Library Lifelong Learning for All สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง นี่คือ KKU Library Lifelong Learning และตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับสุดา สุดาวดีชัยเดชทยากุล เราจะพบกันเป็นประจำในวันอังคารและพฤหัสบดี เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีถึง แปดนาฬิกาที่ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสาม เมกะเฮิรตซ์ แห่งนี้ รายการนี้เป็นสถานีเสียงของสำนักหอสมุด เป็นสถานีที่จะทำให้ทุกท่านตกหลุมรักการอ่าน ผ่านเรื่องราวดีๆ ผ่านเพลงเพราะๆ เป็นอาหารใจมื้อเช้า ให้ท่านผู้ฟัง อิ่มอกอิ่มใจอิ่มอารมณ์ ในตลอด ยี่สิบห้า นาทีนี้ สวัสดีอีกครั้งค่ะท่านผู้ฟัง วันนี้เราจะมาพูดถึงการทำสวนนะคะ ในเมืองต่างๆทั่วโลกการทำสวนกำลังขยายตัว เนื่องจากผู้คนค้นพบคุณประโยชน์มากมาย จากการทำสวนมากขึ้น ตั้งแต่การเสริมสร้างสุขภาพจิต ไปจนถึงการปรับปรุงความเป็นอยู่ที่ดีทางร่างกาย หลายคนค้นพบความปลอบใจและความพึงพอใจในการปลูกพืชของตนเอง ผู้เชี่ยวชาญจาก American Horticultural Society ระบุว่าการมีปฏิสัมพันธ์กับธรรมชาตินั้นสามารถลดระดับความเครียดและส่งเสริมความชัดเจนทางจิตได้อย่างมาก การทำสวนเป็นการหลีกหนีจากความเร่งรีบและความวุ่นวายในชีวิตประจำวัน ช่วยให้ผู้คนได้ค้นพบความสงบและความเงียบสงบในพื้นที่สีเขียวส่วนตัวของตน ดอกเตอร์เอเลน ไทเบต นักจิตวิทยาที่เชี่ยวชาญด้านพืชสวนเพื่อการบำบัดอธิบายว่า การทำสวนส่งเสริมความรู้สึกถึงความสำเร็จและความรับผิดชอบ การดูแลพืชนั้นสามารถนำไปสู่อารมณ์ที่ดีขึ้นและลดความวิตกกังวลได้ หลายคนคงเคยได้ยินว่ามนุษย์และธรรมชาตินั้นเป็นสิ่งคู่กัน และสงสัยว่าการทำสวนนั้นสามารถบำบัดจิตเราได้อย่างไร ก่อนอื่นนะคะ เรามาทำความรู้จักของการบำบัดด้วยการทำสวน Gardening Therapy สำหรับประเทศไทยค่ะ ใช้คำว่าสวนบำบัด เพราะให้ความรู้สึกที่เป็นธรรมชาติและเข้าใจได้ง่าย นิยามของสวนบำบัดที่เหมาะสมหมายถึงการใช้กิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวกับพืชและสวน ได้แก่การทำสวน การปลูกผักและไม้ดอกไม้ประดับ การดูแลพืช การขยายพันธุ์พืช การเยี่ยมชมสิ่งแวดล้อมที่เป็นธรรมชาติ สวนสาธารณะ ป่าอุทยานต่างๆนะคะ เพื่อพัฒนาแต่ละบุคคลให้เกิดความรู้สึกที่ดี เยียวยาสุขภาพกายและจิต ส่งเสริมการปฏิสัมพันธ์ทางสังคมค่ะ ซึ่งมีหลายๆภาคส่วนนะคะ ได้นำการบำบัดด้วยการทำสวน หรือสวนบำบัดมาใช้ เพื่อบำบัดทางสุขภาพและจิตใจเช่นเดียวกัน เนื่องจากมีงานวิจัยที่พบว่าการอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เป็นธรรมชาตินั้น ทำให้การรับรู้ผ่านประสาทสัมผัสทั้งห้า คือการเห็นได้ยิน รับรส กลิ่น และสัมผัสของคนเราชัดเจนขึ้น รู้สึกกลมกลืนไปกับธรรมชาติ ทำให้เราตื่นตัว สร้างความสดชื่น ผ่อนคลาย รวมถึงมีพลังงานด้านบวกมากขึ้น มีความเครียดลดลง มีความสงบในจิตใจ และยังมีความสุขมากขึ้นด้วย ซึ่งการบำบัดยาเสพติดและปัญหาทางจิตด้วยการทำสวนนั้น เป็นที่นิยมมากในต่างประเทศ โดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกา ในคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า ดอกเตอร์เบนจามิน รัช เป็นผู้ลงนามในคำประกาศอิสรภาพอเมริกา และได้รับการยอมรับว่าเป็นบิดาแห่งจิตวิทยาอเมริกา เป็นบุคคลแรกค่ะ ที่เขียนบันทึกเกี่ยวกับผลดีที่เกิดขึ้นจากการทำสวนในผู้ป่วยที่มีปัญหาทางจิต ท่านได้พูดถึงการบำบัดด้วยการทำสวนว่า การจัดสวนและการขุดดินในสวนนั้น เป็นปัจจัยสำคัญในการฟื้นตัวของผู้ป่วยทางจิต ด้วยเหตุนี้ความสนใจในเรื่องภูมิทัศน์บำบัดและการทำสวนจึงเกิดขึ้น โดยสามารถฟื้นฟูสุขภาพจิตได้ ประโยชน์ของสวนบำบัดนั้น ปัจจุบันมีการใช้หลักการของสวนบำบัดได้แก่ การได้ใกล้ชิดและสัมผัสกับธรรมชาติภายในบริเวณสวน ทำกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวกับต้นไม้และธรรมชาติ นำมาใช้เป็นเวลานานหลายปีแล้ว ในการดูแลผู้สูงอายุ ผู้ป่วยที่พักฟื้นในโรงพยาบาลต่างๆ การได้มองพื้นที่ที่มีความเป็นธรรมชาติเขียวขจี หรือสวนที่สวยงามร่มรื่นเป็นประจำทุกวัน ได้ชื่นชมสวน ทำกิจกรรมต่างๆภายในบริเวณสวน นอกจากที่เราทราบกันอยู่แล้วว่าประโยชน์ของสวนนั้นเป็นผลดีต่อสภาพจิตใจ เกิดความสุขสงบ ทำให้คนได้พักผ่อนผ่อนคลาย และได้รับอากาศที่บริสุทธิ์ จากการศึกษาเอกสารงานวิจัยต่างๆ ได้พบว่าสวนบำบัดนั้นมีประโยชน์อย่างมากมายหลากหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นร่างกาย อารมณ์จิตใจ สังคมและสติปัญญา สวนบำบัดนั้นมีประโยชน์ทางร่างกายดังนี้ ช่วยเพิ่มความแข็งแรง ความแข็งแกร่งและความคล่องตัวของกล้ามเนื้อ การทำสวนและสวนบำบัดทำให้ทุกส่วนของร่างกายเกิดการกระตุ้นและเพิ่มการเคลื่อนไหวให้กล้ามเนื้อ ชะลอความเสื่อมที่เกิดจากโรคความเสื่อม ช่วยเพิ่มความแข็งแรง แข็งแกร่งและความคล่องตัวของกล้ามเนื้อ สวนบำบัดนั้นช่วยเพิ่มพลังงานและความอดทน เนื่องจากการทำสวน กิจกรรมต่างๆในสวนเป็นกิจกรรมที่เคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา การเคลื่อนที่ไปรอบๆ การขุดดิน การพรวนดิน ทำให้ผู้ร่วมมีการเคลื่อนไหวร่างกายอยู่ การออกกำลังกายนั้นจะประสานสัมพันธ์ระหว่างกล้ามเนื้อมือกับตาค่ะ ทำให้ความสามารถในการทำงานของกล้ามเนื้อมือและตา สามารถทำงานได้อย่างประสานสัมพันธ์ได้อย่างดีนะคะ ต้องอาศัยการหมั่นฝึกฝน ตั้งแต่กิจกรรมการปลูกต้นไม้ ตั้งแต่การเตรียมดิน ปลูกพืช หว่านเมล็ด เพาะต้นกล้า พรวนดิน รดน้ำใส่ปุ๋ย ตัดแต่งกิ่งค่ะ เมื่อพัฒนาความสามารถในการควบคุมการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อมือและตาให้สัมพันธ์กันได้แล้วนั้น ก็จะสามารถบังคับกล้ามเนื้อทั้งสองส่วน ให้มีความสามารถในการหยิบจับสิ่งของต่างๆได้อย่างมั่นคงค่ะ ประโยชน์อีกอันหนึ่งคือการพัฒนาการประสานงานและเกิดการสมดุลของร่างกายนะคะ สามารถทำให้คนเรายืนนั่งเคลื่อนไหวได้อย่างเป็นปกติไม่ล้มเอียงไปด้านใดด้านหนึ่ง การทำสวนนะคะ ก็จะเพิ่มการประสานงานและความสมดุลของผู้เข้าร่วม จากการขุดดิน ซึ่งต้องใช้การควบคุมใช้กล้ามเนื้อแขนและขานะคะ ทำให้การประสานงานและเกิดการทรงตัวที่ดีของร่างกายค่ะ ประโยชน์ของสวนบำบัดในด้านอารมณ์และจิตใจนะคะ ก็จะช่วยลดความวิตกกังวล ความตึงเครียด เพราะว่าสวนนั้นเป็นสถานที่ที่แต่ละคนสามารถปลดปล่อยความเครียดหรือความโกรธ การนั่งชื่นชมความงามของธรรมชาติ ถือเป็นการผ่อนคลายและการพักผ่อนได้เป็นอย่างดีค่ะ แถมยังช่วยให้ลดความโกรธและอารมณ์หงุดหงิดได้นะคะ ในกิจกรรมนี้จะต้องใช้แรงงานหนักในการทำสวน ทำให้ขณะทำสวนนั้น คิดเกี่ยวกับเรื่องพืชเรื่องดิน และดึงตัวเองให้พ้นจากภาวะความเครียดได้ การทำสวนนั้นสามารถเพิ่มความเชื่อมั่นและการเห็นคุณค่าของตนเองค่ะ กิจกรรมในสวนต่างๆนั้นทำให้เกิดความรู้สึกเชื่อมั่นและเห็นคุณค่าของตนเองได้ เนื่องจากว่าสามารถเข้าร่วมการทำสวน และเมื่อทำได้ประสบความสำเร็จแล้วนะคะ ก็จะพัฒนาความรู้สึกต่อตัวเองให้เป็นไปในทางที่ดี และเห็นคุณค่าตัวเองมากขึ้น นอกจากนั้นการทำสวนยังช่วยกระตุ้นความรู้สึกผ่านการสังเกตสัมผัสกับธรรมชาตินะคะ จากการชื่นชมผ่านรูปกลิ่นเสียงและสัมผัส การเรียนรู้ที่จะอยู่กับธรรมชาติที่มีความสุขความสบายใจนะคะ สีสดใสของดอกไม้จะช่วยกระตุ้นให้เกิดความรู้สึกชื่นชมและผ่อนคลาย บำบัดมีประโยชน์ทางสังคมดังนี้ การทำสวนนั้นจะส่งเสริมการปฏิสัมพันธ์ทางสังคมค่ะ เป็นประสบการณ์ให้ผู้เข้าร่วมได้เรียนรู้ทักษะทางสังคม ทำให้เกิดการปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นด้วยการทำกิจกรรม หรือการทำงานสวนร่วมกับผู้อื่น ทำให้มีการวางแผน การตัดสินใจเลือก การลงมือปฏิบัติ ผู้เข้าร่วมนะคะ ก็จะได้รับความรู้สึก ความสนใจ ความต้องการทั้งของตนเองและผู้อื่น ถือเป็นการสร้างความเชื่อมั่นในสังคมด้วย การทำสวนนั้นสร้างแรงจูงใจได้ค่ะ เพราะในการที่แต่ละคนได้มีส่วนร่วมและลงมือทำด้วยตัวเองนั้น เป็นการสร้างแรงจูงใจ เพิ่มการเห็นคุณค่าตัวเอง และพัฒนาความรู้สึกต่อตัวเองในไปในทางที่ดีค่ะ การทำสวนสามารถพัฒนาทักษะการทำงานร่วมกับผู้อื่น เนื่องจากบางครั้งนั้นเป็นกิจกรรมกลุ่ม ที่ต้องมีการทำงานร่วมกับผู้อื่นนะ ดังนั้นในแก่ในการทำงานนะคะ ก็จะมีการแบ่งความรับผิดชอบให้แต่ละคน ทำให้ต้องทำงานร่วมกับผู้อื่นในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของทีม หรือของกลุ่ม ผู้เข้าร่วมก็จะมีโอกาสได้ทำงานร่วมกับเพื่อน ได้เรียนรู้การแก้ปัญหาระหว่างการทำงานร่วมกับผู้อื่น รู้จักปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงตนเอง ซึ่งเป็นพื้นฐานของการอยู่ร่วมกันด้วยดีในสังคม การทำสวนนั้นเป็นการพัฒนาทักษะการดำเนินชีวิตด้วยค่ะ เพื่อให้ผู้เข้าร่วมสามารถดูแลตัวเองได้ อยู่ร่วมกันกับครอบครัว ชุมชน และสังคมได้ ทำให้เกิดความเข้มแข็งและมีกำลังใจในการต่อสู้ปัญหานะคะ สวนบำบัดค่ะ มีประโยชน์ทางด้านสติปัญญาดังนี้นะคะ พัฒนาสมาธิและเป็นการฝึกสมาธิให้จดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง อย่างแน่วแน่และตั้งใจค่ะ ธรรมชาติสร้างสมาธิ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ใบไม้ดอกไม้ที่อยู่ในสวน การทำสวน การได้อยู่กับธรรมชาติ การเรียนรู้ขั้นตอนการปลูกต้นไม้ รดน้ำใส่ปุ๋ย จนกระทั่งรอให้ถึงวันที่ต้นไม้ผลิดอกออกผล เหล่านี้ล้วนเป็นสิ่งที่สามารถฝึกสมาธิ จากการเฝ้าสังเกตและการติดตามการเจริญเติบโตของต้นไม้ในแต่ละวัน ทำให้ผู้เข้าร่วมนั้นได้ฝึกสมาธิจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง อย่างแน่วแน่และตั้งใจ มีสมาธิทำอะไรเป็นระบบระเบียบมากขึ้น การทำสวนค่ะ สามารถพัฒนาทักษะใหม่ๆ และพัฒนาทักษะอาชีพได้ กิจกรรมด้านการจัดหรือการปลูกต้นไม้ ผักและสมุนไพร หรือการประดิษฐ์งานจากดอกไม้ใบไม้ ในรูปแบบต่างๆในสวนบำบัด นอกจากความเพลิดเพลิน ความสุข ความผ่อนคลายแล้ว ยังสามารถพัฒนาเป็นทักษะอาชีพได้ สามารถทำงานให้มีรายได้เลี้ยงตนเองและครอบครัวได้ในอนาคต เช่น อาชีพเกษตรกรรม การปลูกผักขายเป็นต้น เป็นการสร้างโอกาสให้มีการงานทำค่ะ การทำสวนนั้น สามารถเพิ่มทักษะในการแก้ปัญหาของแต่ละคน โดยที่เมื่อเพาะปลูกพืชแต่ละชนิด จะปลูกอย่างไร ปลูกลึกแค่ไหน ใช้ดินประเภทใด จะทำอย่างไรเมื่อได้ผลไม่เป็นไปตามที่คิด ถ้าเจอดินแข็งและขุดยากจะทำอย่างไร หรือเพาะเมล็ดแล้วไม่งอก หรืองอกยากจะทำอย่างไร ดังนั้นทำให้แต่ละคนและนักสวนบำบัดต้องคิดและค้นหาหนทาง ที่จะทำให้พวกเขามีกิจกรรมได้มากขึ้น ซึ่งเป็นการพัฒนาความสามารถในการแก้ปัญหา และคิดวางแผนอย่างมีระบบด้วยเช่นกัน การทำสวนค่ะ สามารถพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ได้ นั่นคือกระบวนการคิดของสมองนะคะ ที่จะต้องมีความสามารถในการคิดได้หลากหลายและแปลกใหม่จากเดิม การทำสวนค่ะ เป็นกิจกรรมพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ การรับรู้ความงามให้ผู้เข้าร่วมได้แสดงออกทางอารมณ์หรือความรู้สึก ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์และจินตนาการ โดยใช้ธรรมชาติในหลากหลายแบบ เช่น ช่วยให้แต่ละคนคิดว่าจะทำสิ่งต่างๆได้อย่างไร ทำสวนได้อย่างไร ที่ตรงไหนเป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดในการปลูกต้นไม้แต่ละชนิด อะไรดูดีที่สุดเป็นต้น ดังนั้น การพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ นอกจากจะก่อให้เกิดความสนุก จากการที่ต้องคิดค้นวิธีการใหม่ๆ เกี่ยวกับการทำสวนตลอดเวลานั้น ยังทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่นำไปสู่การเกิดแนวคิด แนวทางใหม่ๆในการดำเนินชีวิตค่ะ รวมทั้งสร้างความเชื่อมั่นและความพึงพอใจในตัวเองมากขึ้นด้วย การเยียวยาจิตใจด้วยต้นไม้และธรรมชาติ เป็นอะไรที่มีมานานแล้วค่ะ ในวัฒนธรรมอเมริกันเอง ก็ได้มีการนำการทำสวนมาใช้บำบัดได้จริง อย่างจริงจังในหลายกรณี ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน การบำบัดด้วยการทำสวนนั้น ถูกนำมาใช้เป็นหนึ่งในวิธีเยียวยาจิตใจของทหารผ่านศึก เด็ก คนชรา ไปจนถึงผู้ที่ใช้ยาเสพติด หรือมีปัญหาด้านจิตใจ ทั้งในโรงพยาบาล สถานบำบัด และศูนย์พักพิงหลายแห่งทั่วโลก ทำให้การทำสวนบำบัดนั้นไม่จำกัดในการใช้บำบัดผู้ป่วยเฉพาะทางจิตเท่านั้น การทำสวนนั้นได้ประโยชน์มากมายค่ะ และถูกนำมาใช้ในการวินิจฉัยและบำบัดมากขึ้น ในปัจจุบันเองก็ได้รับการยอมรับว่าเป็นวิธีที่มีประโยชน์และมีประสิทธิภาพ ทั้งยังถูกนำมาใช้อย่างกว้างขวางในชุดกิจกรรมของการฟื้นฟูสมรรถภาพ กิจกรรมบำบัดและกิจกรรมทางสังคม ซึ่งมีการใช้เทคนิคการบำบัดด้วยพืชสวน เพื่อช่วยให้ผู้เข้าร่วมเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ หรือฟื้นฟูทักษะที่สูญเสียไป การบำบัดนี้ช่วยพัฒนาความจำ ความสามารถทางปัญญา การเริ่มงาน ทักษะทางภาษา และการขัดเกลาทางสังคม ในการฟื้นฟูสมรรถภาพทางกาย เพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อและปรับปรุงการประสานงาน การทรงตัว และความอดทน ในสภาพแวดล้อมการบำบัดด้วยการทำสวนนั้น สามารถทำได้อย่างอิสระ แก้ปัญหา และยังสามารถปฏิบัติตามคำแนะนำของผู้นำกลุ่มบำบัดได้อีกด้วย ขอบคุณข้อมูลจากมูลนิธิเพื่อเด็กพิการ บทความสวนบำบัดของธมลาบุญการ Drug Alcohol and Addicts Rehab Center สำหรับวันนี้ ดิฉันและสำนักหอสมุด ขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟังจนถึงช่วงสุดท้าย ขอบคุณค่ะ และสวัสดี
พบกับความรู้อีกมากมายในพอดแคสต์ KKU Library Lifelong Learning for All ได้ที่ YouTube KKU Library และอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อไม่พลาดตอนต่อไปกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ